ครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ใส่ตัวดอกกับเครื่องเจียร์แกนนะครับของรุ่น GD0601 นะครับผมเป็นของ MAKITA นะครับผม นี่ครับ วิธีใส่ ดอกนะครับผม ขันตัวหัวออกมาก่อนครับน็อต แล้วมันจะมีปากจับอยู่ข้างในครับ แล้วก็ออกมา นะครับมีแค่นี้ครับผมเวลาเราจะใส่นะครับผม ตัวหัวใส่ก่อนครับแล้วก็ไอตัวปากจับ เสียบใส่ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ล็อกครับ ล็อกให้มันแน่นนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานครับ ไม่ยากครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม พยายามอย่าเสียบใส่นี้ครับผม แล้วก็ ใส่ไปทางนี้ อย่าเสียบใส่นะครับผมเพราะว่าไอตัวปากจับนี้ครับ มันจะติดนี้ แล้วมันจะเอาออกยากครับผม ครับ ถ้าเราจะใส่เราก็ต้องใส่แบบนี้ครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบ